สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริชัดเขียวจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่แม่สอดค่ะ จังหวัดตากค่ะ อาชีพนะคะ เป็นพนักงานจ้างของข้าราชการค่ะ ค่ะได้รับข่าวสารจากการติดตามใน Facebook ค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เพิ่งเข้าร่วมประกันสังคมก็เลยกดไลค์ที่ Facebook แล้วก็มีการได้รับข่าวสารว่ามีการมีโครงการผ่าตัดกระเพาะค่ะ จุดที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือลักษณะการทำงานค่ะ ซึ่งการต้องเดินประสานงานกับที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยค่ะ มันทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย ไม่กระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าตัดกระเพาะเพื่อพัฒนาตัวเองค่ะ สิ่งที่คาดหวังในการหลังจากการผ่าตัดกระเพาะนะคะ ก็คือสุขภาพค่ะ ซึ่งจะอาจจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งคือการทำงานของเราด้วยค่ะ แล้วก็มีรูปร่างที่ดีด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็อยากจะผ่าตัดกระเพาะนะคะ สามารถมาผ่าตัดกับที่โรงพยาบาล Maesot Ram ได้ค่ะ ซึ่งเข้าร่วมกับประกันสังคมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมากค่ะ